ไม่ดูอยู่แล้วแต่เรื่องนี้สุด
อ่ะฮะ
ตอนนั้นอยู่ไหน
ยอดจริงๆให้ดู
อ๋ออยู่ที่ฮาโกเน
อ่านไปเรื่องก่ว่าๆอ่านไปประมาณครึ่งตอนก็เลิก
แต่ปากของไปที่โตเกียวที่ข้าวสารโตเกียวแถวแถว
ไม่ไม่ไม่มันสุดมันสุดๆจริงๆอ่ะคือตอนแรกมัน
เอออาซากุสะ
มันจะเป็น
บอกให้คนข้างๆแก
<laughs> แล้วทีนี้
มืดมนที่สุดที่เขาเห็นมา
หุบปากก่อนได้ไหม
ไม่ได้แล้วทีนี้ก็เลยเอ่อ
อ่านมาไอ้เรื่องนี้มืดสุด ลองอ่าน
ไป
ตอนอยู่ใช่ไหมเกิด
เออสุดยอดเป็น
รู้สึกว่าแผ่นดินไหวจะเกิดประมาณตอนบ่ายสองจากข่าวอะนะแล้วก็ซัดเข้าฝั่งตะวันออกตอนราวๆบ่ายสองโมงครึ่ง
เขาว่ามันสุดยอดมาก มันไม่ได้เป็น อะไรการ์ตูนแนว น่ารักอบอุ่นบ้องแววอย่างที่คิดหรอก
ตอนนั้นฉันก็อยู่ที่
เราจะเห็นรูปเรานึกถึงพิกซี่เรียวมาแล้วเราไม่ดู
สวนโคลาโก
ลองอ่านไปดู
โกลาเองโกลาเองของฮาโกเน่
คือแบบ เขาเขาแนะนำให้ดูอนิเมะอีก
กำลัง
ตัวตัว
เพราะว่าเพราะ
มอง
ไหนวะที่
ว่าไอ
ดูเอ่อกุหลาบผลิบานซึ่งตอนก็
มืดมนอีตัวผมยาวปะ
ไม่มันมืดมนทั้งเรื่องเลย
ไม่ก็ไม่บานหรอกเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าของมันแต่ก็เข้าไปดูสวนเล่นๆอ่ะ
ลองดูแล้วกัน แต่ช่วงนี้ติดซีรีส์อยู่
แล้วระหว่างเดินเข้าไปก็อยู่ๆรั้วก็สั่น
เดี๋ยวดูแล้วกัน
สั่นแบบ สั่นอะ
ชอบโกซิกอะ
สั่นแบบหันไปมองรอบตัวโอ้ไม่มีรถวิ่งผ่านนี่หว่าโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่รถวิ่งผ่านงั้นรถไฟวิ่งผ่านเหรออันนี้ไม่มีรถไฟแถวนี้มัน
หืม
มีหอสมุด
หน้าผา ไม่มีรถไฟเอ๊ะไม่ใช่รถไฟงั้นก็
เออแต่หอหอสมุดนี่มันแบบ โอ้โห
คงเป็นรถคันใหญ่วิ่งผ่านที่ไกลๆแหละมั้งแล้วมันก็เลยสั่นถึงตรงนี้โอเคไม่เป็นไรเราเดินกันต่อไป
ความฝันที่สุด
ที่ฉันก็ไม่สนใจโอเคเดินกันต่อไปแล้วก็เจอคุณยายคนหนึ่งนั่งจับเสาอยู่กับคุณลุงอีกคนหนึ่ง
แล้วแล้วสรุปตัวนางเอกมันซึนเหรอ มันซึนเหรอ แบบเห็นแล้วแบบอ๋อ
แล้วเขาก็หันมาบอกฉันว่าจิชินที่แปลว่าแผ่นดินไหวฉันก็อ๋อเหรอ
ซึนเดเลเดว
แผ่นดินไหวเหรออ่ะฉันก็เลยวิ่งเข้าไปจับเขาด้วย แล้วแผ่นดินก็
ชอบชอบเวลามันนั่งอยู่เฉยๆแล้วแบบมีหนังสือล้อมรอบ
สั่นอีกสองสามรอบ แล้วก็โอเคจบแล้ว
มันดูเหมือนตุ๊กตามาก
แล้วเขาก็โอเคงั้นก็ไปเดินต่อคือเขาก็ยังจับไปอยู่อย่างนั้นนะฉันก็ไปเดินต่อ
เขาชอบตอนมันกิ้ง
ที่มันโผล่มาตอนแรกมันกิ้งไปกิ้งมา
ไม่แคร์สื่อ ก็ไปเดินต่อไปเดิน
มันบ้าดิ
อยู่ๆพี่ก็อ่ะอยากเข้าห้องน้ำพี่ก็ไปเข้าห้องน้ำฉันก็นั่งอยู่ที่
แต่อีตัวผู้ชาย
ไอเด็กผู้ชายนะใช่ไหม
เก้าอี้แล้วมันก็สั่นอีกรอบ
ที่ชื่อคุโร่อะ
ฉันก็อ่ะ
ว่ามันเพี้ยนเพี้ยนอ่ะ
แผ่นดินไหวอีกแล้วแล้วก็นั่งดูคนรอบๆทุกคนก็วิ่งหลบทุกคนก็วิ่งมาจากตึกทุกคนก็หาที่จับหาอะไรกันหัวฉันก็นั่งตรงนั้นนะ
ดูแล้วจิตตกพิลึกในเรื่องนี้
เรื่องไหน
หลังจากนั้นจบพี่ฉันก็เดินออกมาพี่ฉันก็ไม่รู้สึกเหมือนกันว่ามันเป็นแผ่นดินไหว
เรื่องเนี้ย ชอบตอนที่
อาจจะเพราะว่าห้องน้ำมีหลบการแผ่นดินไหวก็ได้ไม่รู้
ชอบตอนที่แบบ ไอตัวที่มันเป็นผู้ร้ายมาเจอกับตัวที่เป็นผู้ร้ายอีกตัว
แล้วเราก็เดินทางไปหารถบัส
เราไม่เข้าใจตรงที่มันเป็นตำรวจอะ
ขึ้นรถบัสกลับที่พัก
ที่มันเป็นสารวัตรแล้วชอบทำ
ตอนที่พักเปิดข่าวอุ้ย
อ๋
ถุงเดีย
รุนแรงนี่หว่าตายแล้วทำไงดีรุนแรง
อ
เกณฑ์มาได้ยัง
รุนแรงแล้วการ์ตูนเราจะรอดไหมการ์ตูนนี่เป็นประเด็นนะ คืออย่างอื่นเนี่ยช่างมันช่างพ่อแม่งแต่การ์ตูนเนี่ยต้องเอาคืนมาให้ได้เว้ย เราเครียดมากตอนนั้น แบบว่าซื้อการ์ตูนมาต้องเยอะแยะ
แล้วชื่อเรื่องอะนะ
ไม่รู้มันจะได้คืนมาเมื่อไหร่ เราก็เลยโทรไปถามที่โต๊ะข้าวสารโตเกียวว่าเขายังรอดชีวิตอยู่ไหมเขาก็บอกว่าทุกอย่างยังอยู่รอดดีไม่มีอะไรเสียหายแม้นิดเดียวแทบไม่รู้สึกถึงแผ่นดินไหวเลย
โก G O S I C K ไปป่วย แล้วมันแปลว่าอะไรอ่ะชื่อการ์ตูน
แล้วก็อ้าวงั้นมันก็ไม่รุนแรงนะสิเออปะขึ้นรถขึ้นรถไฟกลับ
งงงๆตั้งชื่อ
ขึ้นรถไปอย่างสบายใจกลับมาถึงไม่มีปัญหาอะไรเลยเว้ยกลับมาถึงปั๊บ
คือตอนแรกที่เราอยากดูเรื่องนี้เพราะเราถูกใจตรงชื่อนี่แหละ คือเห็นแต่เทลไอ trailer เว้ยแล้วก็เห็นชื่อเรื่องโกซิ
เจอ รุ่นน้องเรียนหมอศิริราช
เป็นยังไงวะ
ที่มาเที่ยวกันตั้งแต่วันที่สิบตอนนั้นเป็นวันที่สิบเอ็ด
ตอนแรกเราเห็นอีตัวเอก
อยู่ๆเขาก็โดนพ่อแม่สั่งให้โดดสั่งให้กลับบ้านทั้งแปดคน
กับยูนิฟอร์ม นึกว่าเป็นการ์ตูนแนวแบบ
เขามาเที่ยวกันเป็นกลุ่มเหมือนกับเหมือนกับเรากับไปกับพี่แต่นี่ไปกันแปดคนไม่ได้ไปกับทัวร์เขาก็โดนสั่งกลับบ้านตั้งแต่วันที่สิบสองก็คือมาแค่สองวันแต่ตอนแรกจะมาเที่ยวเราๆเกือบเกือบ
มีหุ่น
เขาคิดว่ามันจะออกแนวไสยศาสตร์
ครึ่งเดือน เหลือแค่สองวันไอเราก็อ้าว
ตอนไปดูตอนแรกๆคือแบบ
งั้นมันอาจจะรุนแรงก็ได้เนี่ย
อะไรวะมียมทูตมียมทูตอยู่กันใน
ก็เลยเปิดข่าว แล้วก็อุ้ยรุนแรงว่ะ
เออนั่นน่ะดิ อาจจะแบบเป็นเรื่องลึกลับหรือว่า
แม่งลากไปต้องครึ่งประเทศเนี่ยแล้วทำไงดีเนี่ยจะกลับไปดีไหมแล้วแล้วตอนนั้นก็ตอนแรกยังไม่คิดว่าจะกลับอะไรเพราะว่าเออมันคงจบแล้วแหละแล้วก็ไปนอนเช้าวันถัดมาก็จะมีข่าวฟุกุชิมะไดฟุกุชิมะที่หนึ่งจะจะระเบิด
ไม่เข้าใจ ก็แปลกๆดีนะมันโยงเรื่องได้มันจับเรื่องผูกกันได้ดีอ่ะก็ชอบ
แล้วก็โอ้มันจะระเบิดแล้ว งั้นกลับดีไหมวะเนี่ย
คือแบบก็สนุกดีอ่ะ
แต่ว่าก็ตอนนั้นยังไม่รู้เรื่องตกเครื่องบินได้ ก็เลยอ่ะยังไม่กลับละกันก็เที่ยวเล่นต่อไปไม่สนใจอาจารย์พี่ฉันก็โดนถล่มด่า
เนาะ มันเนื้อเรื่องมันน่าตื่นเต้น แต่แต่ไอที่แบบลงแดงที่สุดนี่ก็คือมาโดกานี่แหละ
แหลกลานจากทั้ง
มันเลื่อนฉายไปสองอาทิตย์ก็แบบ
อาจารย์เพื่อนว่ามึงทำไมไม่กลับมาสักทีอีดอกทองอะไรประมาณนี้
หงุดหงิด ลงแดง เออ
แล้วก็
เขา
สุดท้ายก็โดนกดดันสักนึงแต่เขาไม่สนใจอะไรเขาแค่ไม่
เขาดูไปสามตอน
on
แต่ไทยต้องไปหาที่โหลด
ไม่ on Facebook ซะงั้น แล้วก็ปล่อยให้พวกนั้นด่าใน Facebook กันไป
อ๋ออันนี้ไม่ใช่โหลดบิดอ่ะ
อาจารย์ก็แบบเข้ามากรีดกราด
อันนี้แบบเป็นโหลดแบบธรรมดา
พ่อฉันก็เข้ามาติดต่อบ้างอะไรนิดหน่อยนิดหน่อยหลังจากนั้นเราก็
ตอนนี้มันเปิดสมัครไอดีอยู่นะ รีบไปสมัคร
เราก็ทำอะไรต่อวะเราก็ไปเที่ยวอากิฮาบาระกับเพื่อนในต้า
โมงทีไรมันก็บอกเต็มเต็มเต็ม
แล้วเราก็ไปเที่ยวอีกสองสามที่
เข้าไปในไหนเนี่ยเทอร์คิสนะ
จนถึงวันที่สิบสี่มั้งวันที่สิบสี่ตอนนั้นเอ่อโรงงานโรงที่สองที่สามเนี่ยเริ่มเอ้ย
เข้าไปในเทอร์คิส เทอร์คิส เดี๋ยวเข้าให้ดู
โรงที่หนึ่งกับสามเริ่มซ่อมแซมได้แล้วแต่ที่สองกับที่สี่กำลังจะระเบิดแต่โรงงานที่สี่ยังมันไม่ทำงานมันแค่เป็นที่เก็บแกนปฏิกรณ์นิวเคลียร์เฉยๆมันก็ร้อนๆแล้วก็ทำน่าจะไฟไหม้เขาก็ต้องป้องกันกันชิบเป๋ง
ไอ้นั่นน่ะเขาอยากรู้ว่ามันเป็นแนวไหนกันแน่
แล้วตอนนั้นก็ติดต่ออาม่าได้อาม่าก็แบบว่าปรี๊ดฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ รู้สึกว่าจำได้ละ
อาม่าแบบว่าบอกข่าวที่ประเทศไทยนี่น่ากลัวมากอย่างกับว่าประเทศญี่ปุ่นร้างไปแล้วครึ่งประเทศประชาประชาชนจากฝั่งหนึ่งต้องวิ่งหนีไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็โตเกียวกลายเป็นเมืองร้างอะไรประมาณนี้
แล้วจริงๆโตเกียวเป็นยังไง
โตเกียวก็เหมือนเดิมตอนเช้าทุกคนก็ไปทำงาน เฮ้ยแต่โตเกียวมันมากเลยเว้ยแบบว่าเราเราลองไป rush rush hour ของเขานะ
อีตัวเอกไม่เคยได้
เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
ก็มันแน่นอนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
การเข้าแถวคือรถไฟ ครั้งแรกในชีวิตเว้ยทุกคนโดนจัด
เนี่ยเว็บเนี้ย
เรียงเป็นแบบ
T I R K X อ่ะ
เป็นแบบตอนไปเล่นเครื่องเล่นที่สวนสนุกอะ
มันจะเปิด
คืองงมากอะแบบทุกคนจะโดนจัดเรียงเป็นแถวแถวละแถวละสี่คนสี่แถวรถละสิบหกคนแล้วก็ขึ้นรถไฟ คนออกรถไฟขึ้นปึก ปิดไม่ลงไอ้นายสถานีนั่งดัน ดันปิดเสร็จปึ้งรถไฟไปต่อคันถัดมาเข้าเปิดเปิดเข้าคนออกสิบสี่คนเข้าไปปึก ยังกับยังกับเครื่องอัดปลากระป๋องอะแบบ วีดเอาออกเอาเข้าปึกวีดเอาออก เท่ว่าแบบว่าแล้วแบบเอาสำรับไปขนาดไหนก็เขาก็จะยัดเข้าไปให้ได้เขาไม่สนใจว่าคนข้างในจะมีเท่าไหร่เขาต้องยัดไอ้สิบหกคนที่จะเข้าเนี่ยให้ได้เว้ยเขาก็จะยัดเข้าไป
เดี๋ยวกลับเข้ามาเรื่องแผ่นดินไหวก่อน
เอานั่นมานั่นนั่นคือสถานการณ์หลังแผ่นดินไหวทุกคนก็ยังแบบว่าไปทำงานสนุกสนานมันๆ
จะส่งไปในไอ้นี่นะแชททูตอย
แล้วเราก็ หาทางกลับมาจนวันที่สิบหกแล้วก็โอเคได้ตั๋วที่สิบหกแล้วกลับมาที่สิบหกไม่มีอะไร
ในในจี
ผิดแผนหรือเปล่าอ่ะ
คิดแผนนิดนึงตรงที่ว่าดิสนีย์แลนด์โดนถล่มแหลกไปแล้ว เฮ้ยก็ไม่แหลกหรอกมันแค่เสียหายดิสนีย์แลนด์กับซีโดนถล่มเขาก็เลยไม่เปิด ไม่ให้ใครเข้าเขาจะ จัดการความปลอดภัยอะไรก็ไม่รู้เราก็เลยหายไปราวๆสามวันเพราะว่าเราจะไปดิสนีย์แลนด์ดิสนีย์ซีเนี่ยประมาณสามวัน เราก็เลยต้องกลับมาเร็วขึ้นสองวัน แค่นี้แหละ
จริงๆคือจริงๆจะกลับวันไหนนะ
โคตรซวยเลยยงอ่ะไม่ได้ไปดิสนีย์แลนด์
จริงๆจะกลับวันที่สิบแปด
อ๋อแล้วก็นี่ก็กลับมาหลายวันแล้ววะดิ
แล้วก็กลับมาวันที่สิบหกไง <coughs> ใช่
เรานึกว่าแกเพิ่งกลับมาแบบเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ย
เซ็งเลยไอยงแกไม่ได้ไปขึ้นไอ้ Thunder Dolphin ใช่ไหม
ไม่ได้เข้าดิสนีย์แลนด์ดิสนีย์เวิลด์เลย
ไม่ Thunder Dolphin อยู่ที่โตเกียวโดม
ไม่โตเกียวโดมไม่ได้ไปบอกแล้วมันมันกลับมาโตเกียวแม่งทุกอย่างปิดกันหมดเคอร์ฟิวอย่างเงี้ยรถไฟใต้ดินเอ้ยแต่รถไฟใต้ดินฉันไม่โดนอะไรนะ
อ๋อ
คือรถไฟใต้ดินเนี่ยตลกเว้ยรัฐบาลประกาศปิดไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เว้ยเอาเข้าจริงเปิดหมด เพราะว่านายสถานีมาครบ
แล้วมีตึกอะไรพังบ้างปะ
โตเกียวไม่มีอะไรเลย
ไอ้ที่มันแปะอยู่ข้างบนมันคืออะไรอ่ะ
จริงปะชินจูกุก็โอเคใช่ปะ
เรียกว่าไม่มีตึกไหนได้รับความเสียหายแม้แต่นิดเดียว
เออเป็นแป้ง
โอเคแสดง
เหมือนกระดาษ
เพราะว่าเขา
ว่าย่านเราปลอดภัย
เพราะว่าเขามีเขามีระบบป้องกันแผ่นดินไหวอยู่แล้ว
หมดอยู่แล้ว
ก็แค่วุ่นวายนิดหน่อยตอนวันแรกที่แผ่นดินไหวเพราะว่ารถไฟสั่งปิดเพราะกลัว
กิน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 
after shock
แล้วเดี๋ยวเรื่องเดี๋ยวขอถามก่อนระบบไอการสื่อสารโทรศัพท์เห็นว่าตอนเห็นในข่าวในไทยบอกว่ามันพัง
ก็
ฉีกไอ้นี้ออกมาก่อน
มัน มันก็นั่นไปนิดนึงอ่ะ
เล่นแต่อินเทอร์เน็ต
เขาให้กินแก้ว
เออระบบโทรศัพท์มันล่มไปนิดนึงเพราะว่าทุกคนแข่งกันโทร
ให้กินไปด้วยกันใช่ไหม
โอ้โอ
ทุกคนกด จนคือโทรศัพท์ฮะเออแต่แต่ตลกมากโทรศัพท์สาธารณะนี่ทุกคนจะต่อแถวแบบ
เออก็เห็นในข่าว
ต่อแถวอะ
ต่อแถวเป็นระเบียบโคตรอะ
แบบ มึงต่อแถวกันได้ไงวะเนี่ยเป็นกูนี่กูเข้าไปกองกันหน้าโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วง
เข้าใจอารมณ์เลยแต่เขาดูเป็นระเบียบมากอะต่อแถวทุกเรื่อง
คือแบบ ไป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 มินิมาร์ทใกล้บ้านตอนเราวันที่สองเว้ย ตอนแรกกำลังคิดว่าเฮียทุกคนต้องมาซื้อแย่งชิงแข่งแย่งชิงดีกันแน่ๆเลยไปเช่าไปถึงปั๊บแผ่นดินไหว aftershock มาของตกทุกคนก็เดินเก็บของช่วยกันเก็บกลับคืนทิ้งไว้ แล้วก็เดินไปต่อแถวกันอย่างเป็นระเบียบเลยกู
เออชอบตรงเนี้ย
คนไทยนี่คงคงกรี๊ดเร็วรีบหยิบโกยโกยโกยวิ่ง
โอ้ย ของฉันของฉันนี่คือมันคือมันเป็นประสบการณ์เคยเจอมาแล้วไงตอนเสื้อแดงบุก
อ๋อ
ตอนไฟไหม้อะโอ้โหแบบว่าเซเว่นนี่แทบจะกลายเป็นสนามรบเลย ทุกคนแย่งชิงใครออกไม่ออกแบบบางคนไม่จ่ายวิ่งออกไปแล้ว กูแบบ
โหด
อะไรวะ ไม่มาเลย
มีอะไรจะพูดอีกไหมครับ
ไปละ
ก็ ไปเที่ยวกันนะไปเที่ยวญี่ปุ่นกันเย่
เราจะเราคิดว่ามันจะ
จบปีสี่จะพาไปปะล่ะ
แล้วมันจะฟื้นประเทศได้อีกประมาณ
เราว่าแป๊บเดียวก็ได้
สองเดือน
สองเดือนใช่ไหม
เหลือเดือนหนึ่ง
สองเดือน
ดูเขามีระบบดี
คนคนเสียเท่าไหร่คนเสียชีวิตเยอะประมาณเท่าไหร่
คนเสียชีวิตเหรอก่อนกลับมานี่เห็นบอกไว้ว่า
ดูข่าวเมื่อเช้าหกพัน
หกพัน กว่าคน
ไม่ใช่คืนหมื่นแล้วเหรอ
คนหายไปราวหมื่นสองพันกว่าคนแต่ว่า
คือคน พบศพแล้ว
คนคนตายกับคนหายส่วนมากจะเป็นคนแก่หมดเลยที่ไม่ค่อยติดต่อโลกภายนอกเพราะว่าก่อนที่เกิดก่อนที่จะเกิดสึนามิถล่มเนี่ยเขาประกาศเตือนภัยสึนามิไปแล้วสองไปแล้วราวครึ่งชั่วโมง แล้วตอนแผ่นดินไหวถล่มเขาประกาศเตือนภัยแผ่นดินไหวไปแล้ว สิบนาสิบวินาทีมั้ง คือมันอยู่ใกล้มากไง
มันจะทันไหมนะสิบวินาที
พอมันเกิดแผ่นดินไหวปั๊บมันก็ประกาศแผ่นดินไหวเลยแล้วเราอีกราวสิบวิก็โดนถล่มแล้วหลังจากสึนามิก็มาอีกครึ่งชั่วโมงเพราะงั้นคนที่โดนก็คือคนที่ไม่ติดตามข่าวหนึ่งแล้วก็พวก
พวกโอตาคุเป็นต้น
เอ่อคนแก่ที่ไม่อยากที่ไม่อยากออกไปอุ้ย ขอโทษเถอะ
อีพวกนี้เอาตัวรอด
แอนิเมะอ่ะขึ้นหมดเลยเว้ยแผ่นดินไหวเกิดขึ้นเท่านี้กี่ริกเตอร์ คือการ์ตูนเนี่ยโดนโดนคั่นข่าวหมด
โคตรร้าย
กูเศร้าใจมาก
นั่นแหละเป็นอะไรที่เซ็งมากเพราะว่าโมโรกะมันเลื่อนฉาย
ก็นิดหน่อยเองแล้วมันก็ฉายอยู่ดี
กูจะลงแดงตายแล้วเนี่ย
โอเคแค่นี้แหละ